เหี้ย ดุจัด เฮ้ยมึงไปโดนตัวไหนมาวะไอ้เหี้ย ใจเย็นๆ หยุด เหี้ยเอ้ย สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะครับ วันนี้ผมมา ตามหาคนข้ามภพนะครับ วันนั้นที่ผมเข้ามาในป่ากับแกนะครับที่มาตามล่า พระวิมลนะครับนะแล้วทีนี้เนี่ยเขาโดนกัดเข้าที่คอนะครับเขาโดนกัดเข้าที่คอ แล้วก็เหมือนตอนนี้แกแบบกลายเป็นปอบไปแล้วนะครับ เพราะว่าวันนั้นแกเจอผมแล้วแบบไล่ล่าผมอย่างโหดเลยอ่ะ วันนี้ผมจะแบบมาตามดูเขาหน่อยว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับก็ยังมีความเป็นห่วงเขาอยู่ นะครับคิดว่าถ้าช่วยเขาได้นะครับช่วยให้เขากลับมาเป็นคนได้ก็อยากจะช่วยนะครับแต่ถ้าช่วยไม่ได้ก็ นั่นแหละทุกคนทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ คือแบบเขาโดนไปแล้ว จังหวะนั้นที่แบบผมเห็นว่าเขาโดนกัดผม พยายามเข้าไปช่วยแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าช่วยไม่ได้จริงๆมันไวมากนะครับทุกคนน่าจะเข้าใจนะปอบกับคนทั่วไปอ่ะ ใช่ผมเลยแบบว่าตามไม่ทัน นั่นแหละทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะไปตามดูเขาหน่อยนะครับไปเดี๋ยวมาฝั่งนี้นะครับ แกน่าจะอยู่บริเวณนี้แหละ เดี๋ยวลุยกันเลยทุกคนไป นี่นะผมมาตามหาเขาแต่เช้าเลยนะครับนี่ช่วงนี้เป็นช่วงเช้านะ ก็ผมมาครั้งนี้ผมไม่ได้มาตัวเปล่านะครับอย่างที่ทุกๆครั้งนะครับที่ผมมานะครับ ผมมาตามเนี่ย ผมประมาทไม่ได้นะครับนะทุกคนมันอันตรายมากๆแล้วดูป่าที่นี่นะครับรกทึบมากเวลาเราหนีเนี่ยลำบาก โอ้วันนั้นผมเกือบไม่รอดเหมือนกันนะทุกคนกระอักเลือดอะไอคลิปนั้นอะ ไม่รู้จะเจอเขาอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็อยากเจอ นะครับถ้าเจอเขาอยากเจอเขามากนะครับตรงๆเลยอยากเจอมาก ที่เก่าที่ผมเคยเห็นเขาโดนกัดตรงนั้นผมกลับไปดูแล้วไม่เจอนะครับทุกคน ไม่เจอเขาแล้วจริงๆนะครับก็เลยแบบ ต้องมาหาให้ทั่วป่าที่นี่นะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนผมแบบกำลังเข้าใกล้อันตรายนะครับ ไม่ได้นะครับ <coughs> ความเตรียมพร้อมต้องมานะครับ มีดอาคม ถ้าท่านอยู่ตรงนี้ เปิดป่าให้ผมได้เจอท่านหน่อยนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันผมไม่ได้อยู่คนเดียวละ แบบ เหมือนมีคนแอบมองผมอยู่นะครับ นั่นไง ชายชุดแดงนะครับ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่านะทุกคน ใช่หรือเปล่า ปอบตาโผล่นี่หว่า นั่นแหละ ปอบตาโผนทุกคน มันกำลังไปไหนของมันนะ ปอบตาโผนนะครับ ปอบตาโผน เฮ้ยเอาดี มาแล้ว ผมซูมนะครับตอนนี้ ผมอยู่ไกลจากเขามากๆเลยนะครับ ผมซูมไปหาเขานะ แปลกใจมากทำไมเขาไม่เห็นผม เหมือนแกกำลังจะไปไหนอะ ตามไปดิ มันกินอะไรอะทุกคน มันนั่งกินอะไรอะ มันกินด้วยความหิวโหยเลยนะครับ มันกินอะไรอะทุกคน ไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆนะครับกลัวมันเจอผม เสียงมันดุมาก เดี๋ยวผมย่องตามไปนะ เฮ้ย ป๊อบ เฮ้ย ป๊อบ เฮ้ย ป๊อบ หยุด ป๊อบ ไอ้ปอบ เวน มันกำลังกัดกินใครไม่รู้นะ เฮ้ย กูอยู่นี่ ไอ้เวนกูอยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ผล ปอบไอ้ผล มึงเข้ามา กูมาหามึงแล้ว เฮ้ยหูตึงเหรอเรียกไม่ได้ยินเหรอ มานี่ มานี่ เข้ามา หัวมึงอยากเป็นรูมึงเข้ามา เฮ้ย กูบอกว่าถ้าหัวมึงอยากเป็นรูมึงเข้ามา ปอบไอ้ผอนใช่ไหมมึงอะ หัวมึงอยากเป็นรูมึงเข้ามานี่กูมาหามึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันน่าจุดประทัดไล่มันมาก เดี๋ยวผมขอเข้าไปใกล้ๆหน่อย เฮ้ย มึงทำอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะนั่นอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันกัดกินไส้ในเหรอ เฮ้ยมึงหิวขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย กูให้มึงหยุด ไอ้ป๊อบ ไอ้ป๊อบ มึงเข้ามาเฮ้ย เฮ้ยเอาไงดีวะ มันกัดกินใครไม่รู้นั่นอะ มาดิตามมา ตามมาดิวะ เฮ้ยเฮีย ตามมาดิวะ แทงหัวให้นะ เฮ้ยมีดนะเว้ยมีดนะไม่ใช่ไม้ โดนที่ตายเลยนะมึง เฮีย ดูจัด เฮ้ยมึงไปโดนตัวไหนมาวะไอ้เฮีย ใจเย็นๆ ไอ้เวนมึงใจเย็นๆดิวะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย ใช่คนเฮ้ยใครวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาไงดีวะ เฮ้ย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  มันเอาใครมากินวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยคนข้ามผมนี่หว่า มันกัดข้างในหมดเลยอะ เออ เฮ้ยมึงหยุดดิวะ หยุด เฮ้ย เอ้าเฮ้ยหายไปไหนวะ หายไปไหนอะ จังหวะผมเจอแกแล้วผมทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน คือแบบต้องบอกว่าขาผมนี่แบบแข็งเป็นตะคริวไปเลยอะ โอ้โหมันกัดกินแบบอนาถมาก น่าจะหิวจัดเลยนะ แต่ผมงงว่าตอนนี้มันหายไปไหน มันหายไปไหนกัน คือประเด็นหายคู่เลยไง โอ้โหทุกคนถ้าทุกคนได้เห็นตรงด้านหน้าของแกนะครับ มันแบบว่าท้องแกโบไปเลยอะ มันเบิกโพรงไปแล้วนะครับ ผมเจอตั้งแต่ตรงนั้นแล้วไงผมคิดว่าถ้าผมมาตรงเนี้ย ผมพลาดโดนกัดแล้วผมกลายเป็นปอบเลยนะทุกคนผมจึงแบบว่า ยังแบบว่าไม่อยากจะอะไรทุกคนไม่กล้าเข้าไปเอาชีวิตมาเสี่ยงนะครับ โอ้โห มาเจอเขาแล้วแท้ๆนะครับแต่ว่าผมช่วยไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ ผมคิดว่าแกน่าจะโดนกัดก่อนหน้าที่ผมจะมาเจอแล้วนะเพราะว่าผมเห็นนอนนิ่งไปแล้วไงตอนที่ผมไปเจอตรงนั้นอะ คือปอบกินปอบกันเองอะ อย่างดุอะ ผมเจอไม่ทันแล้วทุกคนตอนผมมาเขานอนแน่นิ่งกันไปแล้ว นะครับ แล้วแบบจังหวะที่ผมเจอแบบ ยิ่งไปเจอท้องเขาโบด้วย จังหวะนั้นผมต้องบอกว่าผมก้าวขาไม่ออกเลยอะ คือขานี่เป็นตะคริวไปทั้งหมดเลยอะ ทุกคน สะดุ้งมากนะครับ แล้วประเด็นเนี่ยหายคู่ไปเลยไงหายคู่กันไปเลยอะ อย่างแย่เลยอะทุกคน โอ้โห ดูเดือดมาก เอาไงดีทุกคน มันหายคู่ไปเลยอ่ะผมจะช่วยยังไงเนี่ย พี่ขาสั่นดิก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 เลยนะตรงนี้ ขาสั่นหมดเลยอ่ะ สะดุ้งจริงนะทุกคนเมื่อกี้ คือแบบมันดุมาก มันต้องบอกตรงเนี้ยมันเป็นแบบ เขตติดประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างที่ผมบอกทุกคนตรงนี้มันเป็นเขตติดประเทศเพื่อนบ้านนะ คือไม่รู้ว่าใครต่อใครเล่นอาคมยังไงอ่ะมันถึงได้ดุเดือดขนาดนี้ ไปทุกคนผมมีเวลาไม่มากครับผมต้องรีบออกจากป่าที่นี่ก่อน นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าผมต้องหาทางช่วยเหลือตัวเองให้ได้แหละนะครับ นะผมต้องหาทางออกให้ได้นะครับว่าผมจะเอายังไงกับพวกไอ้ปอบพวกนี้ นะครับไม่งั้นคนจำนวนมากจะโดนนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวขอไปกันก่อนครับ